วันนี้เรามาเจาะลึกปฏิทินเศรษฐกิจประจำสัปดาห์นี้กันครับ ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้าง ที่จะส่งผลต่อราคาทองคำไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมเวลา สามทุ่ม เราจะมาจับตาดูดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการ จากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ของสหรัฐกันครับ ซึ่งเป็นดัชนีสำคัญที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของภาคบริการ ที่มีสัดส่วนกว่า สอง ใน สาม ของเศรษฐกิจสหรัฐ ต่อเนื่องมาวันอังคารที่ หก สิงหาคม มี สอง ประเด็นสำคัญครับ เวลา สี่ นาฬิกา ฟังคำกล่าวของนางแมรี่ดาลีหนึ่งในผู้กำหนดนโยบายการเงินของเฟดที่อาจส่งสัญญาณถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐในอนาคต และในวันเดียวกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งติดตามดุลการค้าของสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของภาคการค้าระหว่างประเทศ หากตัวเลขออกมาดี อาจบ่งชี้ถึงเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้น ถัดมาวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคมเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มาติดตามรายงานจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของตลาดแรงงานสหรัฐ ว่ายังคงตึงตัวหรือผ่อนคลายลง และเวลาสามทุ่ม ติดตามปริมาณสินค้าคงคลังภาคการค้าส่ง ที่จะบอกเราถึงระดับของสินค้าคงเหลือในภาคธุรกิจ ซึ่งอาจส่งผลต่อการผลิตและการจ้างงานในอนาคต ปิดท้ายสัปดาห์วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมเวลา สอง นาฬิกา เราจะมาฟังคำกล่าวของโทมัสบากิน สมาชิกคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอีกท่านหนึ่ง เพื่อหาสัญญาณเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟด นอกจากนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารอื่น ๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก เช่น สถานการณ์ทางการเมืองในสหรัฐ และความขัดแย้งในตะวันออกกลางด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการวางแผนการลงทุน อย่าลืมติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ